ครับวันนี้เราพามาไร่ฉัตรดนัยครับ
ไร่ฉัตรดนัยนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีอะไรนะลูก
แล้วก็
มีเครื่องดื่มแล้วก็มี โอ้ มีน้ำตก นั่นครับ หลับแล้วครับ